แม่ตอนแรกเนี่ยผมว่าจะไปฟาร์มคนเดียวครับแต่มีเด็กเกาะเบาะมาขอเล่นด้วยฮะเห็นโปรไฟล์ดีๆอย่างนี้อย่าไปเชื่อสายตาตัวเองนะครับผมไปเจอมาแล้วเป็นกระเทย และใครที่กำลังมองหาเพจเติมเกมคุณภาพสำหรับเกม ArenaBreakout ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นรับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนลดสูงสุดถึง 30% กันเลยทีเดียวและยังให้บริการเติมเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายสามารถติดต่อได้ที่เพจ Facebook Apple Mint รับเติมเกม Line @AppleMint หรือคลิกลิงก์ใต้ description ได้และคือปืนตาแรกที่ผมเอามาเนี่ยเห็นแล้วผมท้อเหลือเกินฮะแค่ scope เนี่ยก็ใหญ่กว่าปืนละมาเข้าโรงแรมดีกว่าเรา
ไปไหนนะ
เข้าโรงแรม เข้าโรงแรม
แปลกแปลกแปลก คนอื่นพูดไม่เท่าไหร่พี่มอสพูดแล้วมันแปลก
เรามาแล้วเอาไม่เปิดห้องร้านไงห้องร้านยังไม่ทันได้เปิดเลยครับข้างหลังโมเทลเนี่ยมีคนมาอีก โมกูสโมกอะ นี่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเลย ไปพร้อมปะ
โอเค
เอาอากาศพร้อมปะ พร้อมรั่นไหมระเบิดมีไหม
อ๋อ
ระเบิดมีไหม เอ้า
ไหนวะ
มันไปไหนวะ
พี่มอสพูด
เอ้ามันเมื่อกี้มันนี่จริงมันวิ่งออกไปแล้วเหรอวะ ไหนซูมดูดิซูมดูดิเอาอากาศมา
เฮ้ยโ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 ย ยาอกแดงเลย อะอะ ไปเลยไปเลย
แม่งเอ้ยได้แล้วลำบากลำบนจัด
สวย
ระวังระวังระวัง เจ็บมากเว้ย โดนพี่ไปเกือบแม็กอะ
โอเคโอเคโอเค โอ้ยมันลงไปแล้ว
เอ้า อย่า ทำกับสาวงี้นี่
มันเจ็บมากนะพี่
อุ้ย ชีวิตมึงคือเล่นกันอยู่ปืนเดียวเลยเนาะ
มันคมมันคม
ไม่ผมมันฟุกเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อมันฟูใช่ปะ
เออทำกับเฟยได้ไงวะ แม่งเอ้ยกูเดินไม่ได้
พี่มอสยิงมันไม่โดนสักเม็ดเลย
<laughs> บอกแล้วว่าโดนไปเยอะจัดเลยเมื่อกี้
โดนแย่
แม่แสดงว่าผมเนี่ยก็เป็นคนน่าเชื่อถือเหมือนกันนะเนี่ยหลอกเด็กๆยังเชื่อเลย
ไม่ไหวกับไป
ยังโดนหลอกอยู่เลย โดนดักจะขนาดไหน
พี่วอสอะไรหลอกโอ้โห
พัดยาหวานเจี๊ยบคนดู เฮ้ย เอาดี เม็ดเดียวเลยเหรอ เอาดีเฟย
อะไรพี่
ฟุกปะน่ะ
อ๋อน้องฟุก
เอาดี ก็ให้เม็ดเดียวเหมือนกันไม่ยอม
ใช่เหรอเมื่อกี้แทงยิงไปหลายเม็ดอยู่นะ
<laughs> โดนตั้งแต่เม็ดแรกไงสามไงกลัวมันไม่ตาย ตายสอง
อ๋อ
dog แล้ว ดูก่อนดู dog tag ก่อน We got two dog tag bro, we got two dog tag bro. ตอนนี้เราได้ dog tag มา2อันแล้วฮะเหลือแค่รอ airdrop ตกละ
LOL.
มึง donate มาหาแม่เนี่ยเวลาเนี่ยมึง donate มาหา
Oh really bro Squid oh thank you bro.
ไปดับลงเด้อ
แม่งเอ้ยแม่แล้วฝรั่งเนี่ยส่งของขวัญมาให้ผมถอดเกาะฮะลำพังใส่เกาะเนี่ยแม่งยังเหมือนไม่ใส่เลยถ้าถอดนี่จะขนาดไหนเนี่ยและ airdrop ตกเลยครับไม่ไกลจากโรงแรมเลย
หน้ามืดเลย
เห็นไหม ไอ้นั่นมันเสร็จแล้ว แม่งทำเฟยได้ไงวะ โอ้ยหยัดแหนม30 นัดต่อเอ้ย
ไประเบิด
คุณดูให้ผมมาแค่30 นัด
แค่จะยิ้มอะไรจริง
รุ่นนี้ไม่มีเล่นเล่นเล่นนะคุณดู รุ่นนี้เล่นจริงหมด
ตายพี่บอส
สวย ไอตัว sniper ไปไหนวะตรงนี้เนี่ยครบแล้วฮะอาเฟยยิงไปหนึ่งโดนระเบิดผมไปหนึ่งเรียบร้อย ฮะ
ไม่ได้
ไม่ใส่ก่อเหรอใช่โดนฝรั่งได้ทิ้งก่อดิผมเลยไม่กล้าเดินมั่วๆนะได้เวลาแล้วครับ airdrop เปิดแล้ว มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง มาแล้วสาม ให้เฟยเก็บของแดง2ชิ้นเรียบร้อยครับส่วนผมเนี่ยผมไม่เอาเพราะผมเป็นคนดีฮะชายคนนี้นะหวังดีเสมอ
โอ้โห
เดี๋ยวนะใครวิ่งเฟยเฟยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอดมาละ
รอด
แม่ง ตรงตีนเลยคุณดู
พี่บอสแทงไม้หน่อย
ไม่เป็นอะไรทุกทีเลย
ต่างชาตะยังอยู่นะพี่มอด
ต่างชาติยังอยู่นะอ๋อ I want marry your friend. Oh, you want marry?
มอดที่อาหวัง55
You want see my marry bro? มาแล้วเฟย
อ่ะฮะ ตายไหมนั่น
ตาย
สวย
เพื่อนมันไปไหนอะเด็ก
เฮ้ย
ยังไม่รู้ว่าคนดูเอา dog tag ก่อน We need a dog tag bro. We need a dog tag. ไป และ airdrop เนี่ยเหมือนแกล้งฮะดูดิครับตกสะโล่งเลยตกให้เก็บวะน่ะเอ้าเฟยมันไปทางออกแล้ว และตีหลังนี่ไม่รู้มาจากไหนอีกครับ เฮ้ยเข้าไปนู่นแล้ว
เวลาฉันโยไปให้แกใส่ทำเป็น
อะไรแป๊บนึง
อ๋อขับโยกขับโยก
PSELJ8 โบ24เล่นอันนี้หน่อยครับ
ได้พี่แม่งเอ้ยกระสุนมาหมดพอดี ไปเฟยตามมัน
ตามอยู่
ไปไหนละ ตายไหม
ไม่
สว
ตาย
ย Yeah, we got a two dog tag. กาดมันตอนนี้เนี่ยวิ่งอย่างช้าเลยฮะ
และตัวช่วยไอ้นี่ได้เหรอ
ก็ธรรมดาครับที่คนน่ารักน่ารักอย่างผมเนี่ยจะมีสาวน้อยอ่ะมันเป็นห่วง
ฮะเว้ย
ฮะ
อวกาศมันช่วยได้เหรอ
ช่วย
กันหัว
ช่วยอะไรครับ อ๋อไม่รู้เหมือนกันพี่
แล้วมันช่วยลืมคนเก่าไหมนะที่ใส่น้ำตาลอ่ะ
ใส่ปุ๊บลืมปั๊บอ่ะ
เอาดีคือ
ปิดหูปิดตา พี่มอสลองใส่ดูใส่ปุ๊บพี่มอสลืมทุกอย่างเลยอ่ะ
เอาดีสาวให้หมวกว่ะเขา
เออ
มา
แต่พี่มอสใส่แล้วจำได้แต่เฟยนะ
ตานี้เนี่ยเดินมาไกลพอสมควรเลยครับเพราะ airdrop เนี่ยตกขอบ map เลย airdrop ลงปั๊บเสียงปืนก็มารอบทิศเลยครับ
ยังนะ
เอาไปเปิดก็ได้เดี๋ยวดูให้ตัวหลังอะ
โอเคครับ โอ๊ย
จากไหนพี่ เอ้ามันป้าเหรอ
ใช่ใช่
ไหนหน้าก็มาหลังก็มี ตายตายตายตัวปาระเบิดตาย
สวย
โอ้น้อยกว่าครึ่ง มา
อุ๊ย
ไหนไหนพี่ได้ไหน
สวยฮะ
ไป ก่อนที่ไอ้หนุ่มนุ่นมันจะมาไป
อะไรเปิด
ไหนเอ้ยระเบิดอย่าลอยไปอย่า
เราออกได้อีกแล้วเห็นไหมคนดู
เฮ้ยกูเกือบตาย เอาเฟยไปไหนวะ
ยังพูดไม่ทันจบเลย
เฟยตายปะน่ะ เฟย
ไม่ได้ไปออกมาแล้ว
เกือบตาย
เกือบแล้ว
เห็นไหมล่ะฮะว่าความรักเนี่ยชนะทุกสิ่งตานี่เนี่ยผมรอดตายได้เพราะหมวกกับเฟยเลย และตานี้เนี่ยอนาถอีกแล้วครับผมได้เวกเตอร์กระสุนหนึ่งมาโอ้โหชีวิตจะเลวร้ายไปไหน
อยู่บ้านที่ไประเบิดขึ้น ระเบิดไม่ขึ้น เอออันนี้ขึ้นละ สองตัว
พี่แตกโอ้ยพี่เดินไม่ได้พี่เดินไม่ได้เอ้ย
เฮ้ย ถอยพี่ถอย ตายพี่
ไป ทำไมปืนมันแรงทุกกระบอกเลยวะเนาะคนดูเนาะโอ้โหแกดูผมโดนแบบเที่ยวเวียเกือบตายคืออะไรวะ เวทเดียวผมเลยเจ็บจับจริง
โอ้โห
ภารกิจแรกของเราได้แล้วฮะ2 dog tag จัดอ่ะ We got two dog tag bro We got a two dog tag กว่าเราจะมาถึงแอร์เนี่ยนานมากๆแล้วครับซึ่งแอร์เนี่ยยังไม่เปิดเลยแต่ผมว่ามันดูแปลกๆ
อีกคนนึงก็อะไรไม่รู้ไม่กลับไปหรอไม่กลับไปหรอกเอ้ามาอีกทีเรากลายเป็นหมาเฉย
เอ้ยว่าไปน้อง
อีกนิดนึงจะกินอาหารไม่แทนข้าวแล้วเนี่ย
ว่าแล้ว ไป มีตัวเหลี่ยมมีตัวเหลี่ยม ตาย
ตายเปล่า
ไอ้มันไม่ไหวกับพี่หรอก ไปเปิดไอ้นี่เลย
เชล มาค่ะ
เอ้าเฮ้ยมันเปิดแล้ว โอ้โหมันเอาไปแล้ว ไอ้สองคนข้างบนนั่นแหละ
จบ
<laughs>
กัน
มันล่อซื้อเรา มันเลยนั่งดักตรงนี้นะถ้ามันไม่มี safe นะมันเฮ้ย
มี safe อะไรเหรอพี่เต็มกระเป๋าเลยเนี่ย
ใช่หรอของไม่ดีหรือเปล่า
สิงโตนอนเอ็งแม่งเลย
เอาดีใช่หรอ เอาดี
พี่มามาเดี๋ยวพี่มา
เอ้าทำไมเป็น MCX เพื่อนอ่ะ
ไอหมอนี่มันเอาใส่กระเป๋าเอ้ยมันเอาใส่เซฟอะ
เอาเฟยนี่เอาไปดิ ตัวพี่เป็นตัวรองอ่ะ
ฮะ
ตัวพี่เป็นตัวรอง
พี่ไม่เอาเหรอ
ใช่แค่พี่ได้ใจเฟรมมันอ่ะสิงโตพวกนี้พี่ก็ไม่ต้องการละ
โอ้ขอบคุณนะคะ
พี่รับเป็นอย่างอื่น
ไม่มีอะไรให้เลยพี่ขนาดข้าวยังไม่มีจะกินเลยตอนนี้
<laughs>
ก็รู้กันอยู
ตาคิมเสียงหวานเชีย่วพี่ชาย
แน่แน่แน่นอนครับ คิมแอปเปิลอ่ะเนี่ยคิมเสียงไม่ค่อยปกติคิมไม่สบาย
ไอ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 แดแด
<laughs> คิมดูเคยได้ไหมจากแกเราได้ทุกคน Yeah, I'm done. Thank you for gift, bro.
ดูโอเหรอใช่ครับ
Yeah, squids, we don't
ทำไมไม่เอาเลยเมื่อกี้พี่มอสเป็นคนยังไงครับ
bro. We don't.
โอ้ยนะ
ไหนไหนไหนตายหนึ่งไป
พี่มอสยิงอะไรอ่ะ
ไหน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 
โอเคโอเคโอเค
เจ็บมาก
กี่ตัวเห็นกี่ตัว
ตัวนึงสองตัวสองตัวหน้าพี่
ก็ลืมไปเราเล่นหมดดูโอ
ตายสอง
สวยพี่ เอาเรื่องจ้า
โอ้เกิน GG bro GG bro โชว์สาวเอา ของดีมันก็ต้องโชว์ป่ะคนดูไม่ต้องรีวิวเยอะอ่ะ ครับเว้ย
พี่มาไม่เก็บของเหรอ
ไม่พี่ยิงสองตัว
อ๋อโอเค
เอาไหนติดกล่อง ไว้เก็บก็ได้นะเซตนั้นอ่ะพี่เต็มว่ะ
โอเคไปเก็บแล้วขอบคุณครับ
รี ก่อนเลยตานี้แม่ไหนๆเราก็ยิงได้ไหนมาขนาดนี้เนี่ยแถมช่องแชทผมเนี่ยเป็นโรงเรียนชายล้วนซะด้วยเรามาทดสอบความหวัง ดีของช่องแชทดีกว่าครับว่าจะมีใครเนี่ยให้ของน้องเฟยกันบ้าง แหมให้ปากเปล่าน่ะ แต่นี่มันก็ดีนะครับก็ดูอย่างน้อยอะ สนับสนุนค่ายดีเด็กยากไรอย่างผมอะ เร็วใครจะเป็นสปอนเซอร์เนี่ยเร็วเนี่ยรออยู่เนี่ยนี่อุตส่าห์กินยาแก้ปวดรอแล้วเนี่ย
ค่าในอาเฟยครับ
เอ้ ยขอบคุณครับพี่โคโดโม มา พี่โคโดโมให้อาเฟยหนึ่งหัว ขอบคุณครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง อันนี้คือพี่ตั้งใจให้เลยนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
คือถ้าพี่สมมติพี่โคโดโมไม่ให้พี่ก็ให้อยู่ดีแหละจริงๆ
เชื่อเชื่อเชื่อไปเชื่อ
เหลืออยู่อีกหัวนะ
พี่ขอหัวเลยครับพี่ชาย
เอาไป เอาดิพี่
ฮะ
ขอบคุณพี่อาร์มครับ
ให้เฟย
โอ้
เอ้ยขอบคุณพี่ก๊อ
ไปซะ
ขอบคุณครับพี่อา
ตครับ รู้งี้น่าจะยิงได้ในบ่อยๆเนอะ
ขอบคุณนะคะพี่พี่
ได้เป็นคนดีในสายตาเธอแล้วเรายังได้มานี่ด้วยคนดูโอ้โหหวานเจี๊ยบ ได้เป็นคนดีในสายตาเธอด้วย
ออก3 ล้านเลยคนดู
ต่อมาเล่นกับใคร เล่นกับอาเฟยครับ เล่นกับอาเฟย เอ้ยผมยังออก700,000อยู่นะนี่ขนาดผมให้นายอาเฟยไปหมดแล้วอะ
แล้วนี่ได้มีของจะให้
อะไรเดี๋ยวดิ เอาดีแหวนมั่นปะเนี่ย ดู แม่งเอ้ยสาวให้แหวนผมว่า จะเมียใครกูไม่สนกูจะเอาทั้งนั้นน่ะ แม่งก็ดู จะเมียใครกูไม่สนกูทั้งนั้นน่ะ
เล่น MK14 ให้ดูหน่อยครับสุดหล่อ
MK เหรอพี่ ไปแม่งเอ้ยเปลี่ยนแบ็คอยู่
เฮ้ยโอเคพี่บอสระวังระเบิด สวย
ระวังนะไอ้ฝั่งข้างๆเนี่ยเมื่อกี้นะปืนหนักมากเลยเมื่อกี้ยิงไม่ออกเลย
โอเค
แม่งสไนไปไหนวะ
เฮ้ย
สวย คืออะไรวะเนี่ย
ไป เนี่ยบอทยิงไป ไม่ตายพี่
ตรงไหนอะ
เดี๋ยวนะ ตรงนี่อะไร ขอบเลยตรงสะพานอ่ะ
ตาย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 เกาะกลางได้หนึ่ง
สวย เหลืออีกตัวหนึ่ง
ตรงไหน
มันลงไปเปิด airdrop อ่ะแต่ไฟไม่เห็นมันอ่ะ
โอ้ย
สวย
เอ้ย แป๊บนึงนะถ้าไม่มีก็น่า
โอ้ยไอ้สับ
จะมาแล้วไปข้างหน้า
โอเคครับ
เฮ้ยมันเปิด ตายป่ะเฟย
โดนพี่ไม่ตาย
ไหนวะเนี่ย เออสวย
ตายตายตาย
แม่งเอ้ยมันเก็บไปแล้ว สวย
เจ็บมากเจ็บมาก
มันตายมันตายโดนเอาไปยิงตายแล้ว
โอเค
แม่งเอ้ยโดนโด้คนดูหมูเยอะที่หมายปืนผมวิ่งช้าเว้ย
เฮ้ยมีลุ้นวะมีลุ้นวะ
น่าจะเหลือสักอันแหละมันน่าจะแตกใช่ปะ
นี่ ได้สิงโตมาตัวหนึ่ง
สวย One Lion bro one lion โอ้โห จะมาตายเพื่อของแค่นี้เหรอวะ
ขอบคุณของขวัญค่ะคุณวานะสวัสดีคุณวานาได้นะคะ
ของน่ารักเกิน
<laughs>
ไปข้างหน้ามีคน
ขอชิ้นหนึ่ง ครับโอเคค่ะ
ตาย ล้มอยู่นั่นนี่ มาจากไหน รอเฟยจัดของเสร็จแล้วออกกันดีกว่าครับตานี้เนี่ยน้องก็อิ่มๆเลย
แต่มาไหนอยู่ไลฟ์ครับไลฟ์
บอกเฟยเลิกน่ารักดิตามอส ถ้าบอกให้เขาเลิกน่ารักอ่ะ
มันเป็น
ผมให้เขาไปบอกแบบบอกเลิกกับแฟนเขาดีกว่าครับ เนาะ
ทำไมมันไม่เข้าเรื่องนั้นอีกแล้วอ่ะ